เรื่องนี้ค่ะใหม่สุคนธวาปรี๊ดหนักมากคุณผู้ชมค่ะถูกเพจดังเนี่ยโยงว่าเป็นร่างทรงครูกายแก้วค่ะเต้าข่าวเก่าๆเนี่ยโอ้โหเคยเอาอาการแพ้ท้องแปลกๆของเธอเนี่ยบอกอยากกินสุนัขที่เลี้ยงไว้เอามาเขียนเป็นข่าวเป็นตุเป็นตะเลยค่ะเอาจริงเรื่องนี้คุณผู้ชมค่ะทำให้หลายคนก็งงหนักมากเหมือนกันนะคะหลังจากที่นักแสดงสาวแม่ลูกสองอย่างใหม่สุคนธวาเกิดนิมิตเนี่ยถูกเพจดังเพจหนึ่งค่ะใน เฟซบุ๊ก นะคะนำไปอ้างแล้วก็เอาไปสร้างข่าวลือเสียหายๆค่ะว่าเธอเนี่ยเป็นร่างทรงครูกายแก้วเนื่องจากว่าในอดีตนะคะสาวใหม่เนี่ยเธอเคยออกมาให้สัมภาษณ์ค่ะบอกว่าตัวเธอเองเนี่ยมีอาการแพ้ท้องแบบแปลกๆอยากรับประทานสุนัขตัวเองโดยเพจดังกล่าวนะคะมีการเขียนแคปชั่นค่ะบอกว่าร่างทรงครูกายแก้วประทับแล้วก็เอาภาพข่าวนะคะรวมถึงภาพภาพแบบเอาภาพที่ใหม่เขียนข้อความเนี่ยว่าอาการแพ้ท้องอยากกินหมาเนี่ยเอามาพาดหัวต่างๆนานางานนี้สาวใหม่ถึงกับแคปโพสต์ต้นทางเอามาลงในอินสตาแกรมของตัวเองค่ะพร้อมกับอธิบายเรื่องราวถึงข้อเท็จจริงนะคะว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นร่างทรงครูกายแก้วแล้วเพจดังกล่าวเนี่ยไม่ควรที่จะกุข่าวลือขึ้นมามั่วซั่วแบบนี้เธอบอกว่าเดี๋ยวแม่ไปเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยมั่วนะคะเพจนี้ก็เอามาเขียนแคปชั่นแบบนี้เพื่อเอาอันนั้นผสมอันนี้เอาอันนี้ผสมอันนั้นมั่วไปหมดเลยต้องการแต่ยอดไลค์ยอดแชร์แล้วแชร์ยอดไลค์ก็คือแบบยอดแชร์ยอดไลค์เยอะด้วยแม่เสียหายมากค่ะคนมาด่าแม่เยอะมากเลยภาพนี้เนี่ยเป็นภาพเก่าเมื่อสามปีที่แล้วตอนท้องคนแรกค่ะแล้วช่วงนั้นคือแม่แพ้ท้องแม่เคยให้สัมภาษณ์ไปแต่แม่ไม่ได้กินหมานะคะไม่ได้ทำค่ะคนท้องอ่ะคุณมันแพ้ไปหมดแหละบางคนอยากกินอะไรแปลกๆยางรถยนต์ จะเป็นดินเป็นหินเป็นทรายเป็นกรวดของที่มันกินไม่ได้เนี่ยคนท้องบางทีมันก็อยากกินนะแล้วเขาไม่ทำกันหรอกค่ะอีไอ้คนไหนเนี่ยที่มันไม่เคยแพ้ท้องสักแต่พูดแล้วก็พูดไม่รู้เรื่องเลยตั้งสตินะคะคุณขาแม่ไม่ได้กินนะคะรู้เรื่องชัดเจนเนาะแต่อย่าเอามาเกี่ยวข้องกับกระแสข่าวตอนนี้เลยค่ะจะอ่านอะไรก็ฉลาดเชื่อกันหน่อยเนาะแล้วก็มีตรรกะความคิดนิดนึงค่ะถ้าไม่รู้เรื่องเนี่ยยังจะแชร์จะเม้นด่าแม่กันอยู่แม่จะฟ้องให้หมดเลยอย่ารีบลบกันนะแคปไว้หมดแล้วค่ะครูกายแก้วมีจริงไหมไม่รู้ไม่ลบหลู่แต่อย่าให้แม่เนี่ยกลายร่างจบนะโมโหมากไม่แดกหมาแต่แม่จะแดกหัวไอ้คนที่เม้นมั่วๆนี่แหละเธอก็เรียกได้ว่ามันมันเต้าข่าวขึ้นมาคุณผู้ชมค่ะเป็นใครก็ไม่ทนใช่ไหมคะแน่นอนค่ะว่าเหล่าบรรดาคอมเมนต์เนี่ยโอ้โหจากชาวเน็ตแน่นอนว่าที่ได้ดูข่าวเนี่ยเขาก็เชียร์ให้สาวใหม่บอกว่าแม่เอาเลยจัดการฟ้องเพจต้นเรื่องเลยเพื่อที่จะให้เป็นบทเรียนกับเพจอื่นๆว่าไม่ควรนำข่าวแบบเนี้ยไม่ควรสร้างข่าวเท็จไม่ควรกุข่าวขึ้นมาให้คนอื่นเขาได้รับความเสียหายนั่นเองค่ะ